นะแต่ก็ไม่ได้แพงกว่ามากมายครับมันอยู่ที่พระสวยไม่สวย
ใช่ครับ
ครับนั่นนะ
อาจารย์ต่อยนี่บอกว่า พญาไม้นี่รู้จักหมดนะ
ครับ ก็รู้เขาก็จะรู้จักผม
ครับผม
ครับ นั่นนะพอพวกนี้ก็คือเวลานั่นเขาก็ถึงถึงกัน
อ๋อ
คุยกันอะไรกันอย่างเงี้ยครับครับก็ผมก็หมกมุ่นอย่างนั้น
ลิงก์กันเลยนะครับวันนี้ ระดับนี้การันตีได้แน่นอน
ครับผมครับ
ครับ ต่อไป
ครับครับ
อาจารย์ต่อยมีอะไรให้ชมต่อครับ
ก็ตอนนี้ก็เป็นปู่ทิมสมเด็จครับ
หลวงปู่ทิม โอ้สมเด็จหลวงปู่ทิมเลยนะ
ครับ ปู่ทิมวัดละหารไร่ยันสาม
ครับ
ครับ เนื้อผง
โอ้นี่ยันสามนะ
ครับครับข้างหลังยันสาม
ทันหลวงปู่แน่นอน
ทันแน่นอนครับครับ
นะครับ โอ้ยคมกริบเลยข้างหลังอ่ะ
ครับผม
อื
ทันแน่นอน
ม อันนี้มวลสารหลวงปู่มีผงพายอะไรไหมครับ
ไม่มีนะครับเห็นเขาว่ามันไม่เกี่ยวกับผงพายแต่ท่านสร้างออกมาก็โอเครู้สึกว่าตอนนี้ฟ้าสวยๆก็หายากนะ
อ๋อ ครับ
ครับ
โอ้สวยมากเลยเป็นพิมพ์อ่า
ครับ นี่ผมเช่ามาตอนนู้นก็หมื่นกว่าบาท
ครับจากวัด
ครับ ก็ไม่ใช่ครับเช่าพวกด้วยกันครับเขาก็เอามาขายมาอะไร
อ๋อ พิมพ์ใหญ่สมเด็จพิมพ์ใหญ่
ครับพอผมดูผมชอบ ครับผมก็เลยซื้อเขาไว้หมื่นกว่าบาท
ครับ อาจารย์ต่อยนี้ดูยังไงดูยังไงมีมี บอกเทคนิคไหมว่า
คือพิมพ์เนี้ยพิมพ์ยันสามเนี่ยมันมีหลายพิมพ์คือบางทีถ้าเป็นหลวงปู่แก้วสร้าง
ครับ
ครับขอบข้างหลังเนี่ยจะไม่มี
อ๋อ
ครับนี่เส้นข้างหลังช่วงๆอย่างเงี้ยจะไม่มีครับ
ครับ ถ้าหลวงปู่แก้วสร้าง
ครับผมถ้าเป็นหลวงปู่ทิม
อ๋อ ถ้าหลวงปู่ทิมสร้าง
ครับต้องมีเส้นอย่างนี้เวลาเขาเพี้ยพิมพ์ก็ต้องมีเส้นเหมือนกับเส้นเส้นอย่างนี้ข้าง
ต้องมีเส้นขอบ อ๋อ อ๋อเส้นเกิน
ครับนั่นนะครับ
อ๋อ
ครับคือบล็อกเขาอะไรเขาอะครับครับ
อ๋อถ้าเป็นหลวงปู่แก้วไม่ได้
ครับใช่ครับ
หลวงปู่แก้วคือรุ่นหลัง
ครับใช่ครับ
อ่าอันนี้เป็นข้อสังเกตได้
ครับนั่น
พุทธ ถ้าหลวงปู่ทิมสร้าง
ครับต้องมีเส้นอย่างนี้เวลาเขาเพี้ยพิมพ์ก็ต้องมีเส้นเหมือนกับเส้นเส้นอย่างนี้ข้าง
ต้องมีเส้นขอบ อ๋อ อ๋อเส้นเกิน
ครับนั่นนะครับ
อ๋อ
ครับคือบล็อกเขาอะไรเขาอะครับครับ
อ๋อถ้าเป็นหลวงปู่แก้วไม่ได้หลวงปู่แก้วคือรุ่นหลัง
ครับใช่ครับ ครับใช่ครับ
อ่าอันนี้เป็นข้อสังเกตได้
ครับครับของท่านยังไงใครเขาก็รู้ครับ
ถ้าเป็นพระหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นี่เขาหากันนะปัจจุบันนี้นะครับ
ครับใช่ ใช่ครับเขาก็นิยมมันหลวงปู่ทิมก็นิยมแล้ว
มี ครับอาจารย์มีตัวอย่างสักนิดหนึ่งไหมครับว่าเกี่ยวกับประสบการณ์ของหลวงปู่ทิม
โอ้โหเยอะนะครับ
ที่พอเคยได้ยินมาบ้าง
เยอะนะ เยอะครับเยอะคือหลวงปู่ทิมเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าสายที่เขาเล่นเล่นพระเนี่ยนะ คือตอนนี้หลวงปู่ทิมมาลำดับหนึ่งอย่างว่าได้เลย
ครับ
ครับที่ซื้อง่ายขายคล่องอ่ะ ครับซื้อง่ายขายคล่องคือหลวงปู่ทิม พระอื่นก็ยังขายยาก ไม่เหมือนปู่ทิมปู่ทิมเนี่ยมีปุ๊บถ้าสวยๆเนี่ยแป๊บเดียวเป็นตังค์เลย
อืม ครับ
ครับ
<laughs> ฝันเป็นจริงเลยนะ
ใช่ครับแล้วก็ท่านเก่งด้วยประสบการณ์โอ้โหสุดยอดไม่ว่าจะแม่ตาอะไรกันแล้วแต่แคล้วคลาดนะ
<laughs> อืม
ครับ
ครับ
สุดยอดเลย ครับ ผมก็ ชอบอะครับ
ถ้า ญาติโยมเอ้ยไม่ใช่ถ้าสมาชิกหรือว่าผู้สนใจศรัทธา นะครับชอบเรียกว่ารายการของพระของหลวงปู่ทิม
ครับ
วัดละหารไร่นี้ก็สามารถติดต่อมาที่อาจารย์อาจารย์ต่อยได้
ได้ครับผมครับ
นะครับเป็นที่พึ่งให้ทางรายการด้วยนะครับ
ครับผมก็ยังพอมี
ครับ
ครับ ยังพอมีครับ
ต่อไปครับ
ครับ